ข้ามเวลาทะลุมิติจนได้รับพลังกลายเป็นเทพแห่งสายน้ำ ตอนที่ 6
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ทุกกูยาฮู
3 วันต่อมา โอ้ย การที่ข้ามีความสามารถพวกนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะสะดวกสบายเกินไปหรือเปล่านะ นี่มันก็ผ่านมา3 วันแล้ว นับตั้งแต่ที่ข้าสังหารเจ้าตาแก่ไหลโถนั่น ตลอดเวลา3 วันที่ผ่านมา เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสงสัย ข้าก็ทำตัวเหมือนกับชาวประมงธรรมดาธรรมดาทั่วไป ออกไปหาปลาตั้งแต่เช้า กลับบ้านตอนดึก และก็ขายปลาเพื่อหาเงิน ข้าไม่ได้เข้าไปใกล้สระบัวที่มีสมุนไพรลึกลับนั่นเลยแม้แต่น้อย ส่วนเรือลำนี้ข้าก็บอกกับทุกคนว่าตาแก่ไล่โถมันเอาปลาของข้าไปมากมาย เพื่อแลกกับเรือลำนี้ <laughs> ไอ้เจ้าตาแก่ไล่โถนั่นมันกลั่นแกล้งข้า มันเอาปลาของข้าไปหมดเลย บ้าเอ้ย ไอ้เจ้าตาแก่ไล่โถนั่นทำไมมันถึงได้สารเลวแบบนี้ กับเด็กก็ไม่ละเว้น ปลาของเด็กยังแย่งไปจนหมด แต่ว่ากองกำลังของตระกูลเจ้า พวกเขาคงจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปอย่างแน่นอน การหายตัวไปอย่างกระทันหันของตาแก่ไลโถ พวกมันทุกคนจะต้องสงสัยข้า และอีกไม่นาน พวกมันจะต้องพยายามหาตัวข้า และก็มาสืบสวนข้าแน่ๆ ข้าจะต้องกลายเป็นนักศิลปะการต่อสู้ให้เร็วที่สุด และวิธีที่รวดเร็วที่สุดที่จะทำแบบนั้นได้ ก็คือการเข้าร่วมกับสำนักศิลปะการต่อสู้ ในเมืองผิงหยางมีสำนักสอนศิลปะการต่อสู้อยู่ทั้งหมด3 แห่ง และสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือสำนักฝึกหัดของตระกูลหยาง ว่ากันว่าหัวหน้าของสำนักฝึกหัดของตระกูลหยาง เขาเป็นคนที่มีพละกำลังมหาศาล สามารถทุบทองคำจนแตก สามารถแยกหินได้ด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ยังไม่มีใครสามารถเทียบได้ ตราบใดที่ข้าสามารถเข้าไปอยู่ในสำนักฝึกหัดนี้ได้ ไอ้พวกตระกูลเจ้าจะต้องไม่ฆ่าแต่ต้องฆ่าแน่ๆ เพราะถึงยังไงซะ ถ้าว่าลูกศิษย์ของสำนักหายตัวไป ทางโรงเรียนก็คงจะเดือดร้อน พวกเขาไม่มีทางยอมง่ายๆ แต่ว่าการจะเข้าสำนักครั้งแรกได้ จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 5-8 ตำลึงทองเลยนะ
เอ้ยเอ้ยอย่าเครียดอย่าเครียด
<laughs> <laughs> ข้าคงคิดมากเกินไปแล้ว ข้าจะไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคตมากไปทำไมกัน นับตั้งแต่การอัปเกรดครั้งล่าสุด ร่างกายของข้าก็ค่อยๆปรับตัว จนตอนนี้มันเริ่มชินกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของข้าแล้ว พลังจิตวิญญาณของข้าก็เพิ่มขึ้นมามากพอสมควรแล้วด้วย ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ข้าควรจะอัปเกรดให้กับเจ้าสันหลังยาวนี่บ้างดีกว่า เอาละเอาละไอ้เจ้าสันหลังยาว พวกเราไปหาปลากันดีกว่า หลังจากที่ข้าได้รับพลังและอัปเกรดพลังมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ การเคลื่อนไหวในน้ำของข้ารู้สึกเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นี่เจ้าสันหลังยาว มา พวกเรามาแข่งกันต่อ การแข่งกับเจ้าสันหลังยาว นี่มันเป็นวิธีการฝึกหลักของข้าในช่วงเวลานี้เลยล่ะ
เอาสิ เอาสิ
เทคนิคนี้คือการบีบอัดกระแสน้ำให้ถึงขีดสุดใต้เท้าของข้า แล้วหลังจากนั้นก็ทำให้ข้าพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถใช้ได้นานมากนัก และมันก็กินพลังงานของข้าเป็นอย่างมาก จนทำให้พลังของข้าหมดลงอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในตอนนี้เมื่ออยู่ใต้น้ำไม่มีอะไรจะสามารถเทียบความเร็วของข้าได้ เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันฟะ นั่นมันคือปลาลึกลับ บนโลกใบนี้จะมีสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์ที่สามารถวิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตชนิดพิเศษ ปลาพวกนี้ก็คือปลาที่มีพลังพิเศษ และพวกมันก็วิวัฒนาการออกมาแล้ว พวกมันมักจะถูกเรียกกันว่าปลาลึกลับ เอ๊ะ นั่นมีสองตัวเลยงั้นเหรอ การจะเจอปลาลึกลับได้เพียงแค่ตัวเดียวก็ยากแสนยากแล้ว แต่ว่าวันนี้ข้ามีโอกาสได้เจอถึงสองตัว นี่มันแจ็คพอตเลยนะเนี่ย เอ๊ะ พวกมันกำลังจะหนีไปแล้ว นี่ เจ้าสันหลังยาว เจ้าไปจับตัวนั้นมานะ
ฮะได้เลย เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
บ้าเอ้ย ถ้าหากข้ารู้ว่าต้องเจอปลาที่มีความรวดเร็วแบบนี้ ข้าควรจะเอาตาข่ายดักปลามาด้วย ควบคุมกระแสน้ำ เสร็จข้าละเจ้าปลาน้อยเอ๋ยฟ้าบเรียบร้อย <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้มันมาแล้ว เจ้าปลาตัวนี้จะขายได้เท่าไหร่กันนะ